ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງຕຸກສາວລາວຊຳເໜືອ Channel. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງຕຸກເດີ້. ມື້ວານວ່າຊິພາທຸกคนไปกินเข้าเมอ หรือว่ากินบุญข้าวต้มของอันชนเผ่าไตแดงเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปเลยทุกคน คือ <laughs> มันไกลนั่นเอง อ้ายโจ้ยไปก่อนน้องตุกเนาะ น้องตุกก็เลยว่าขี้ย้าน น้องตุกก็เลยบ่ไป เดี๋ยวเอาไว้แล้วสงกรานต์ เดี๋ยวสิพาไปกินอยู่ซำเตอเด้อทุกคนเด้อ คือเป็นประเพณีของชนเผ่าไตแดงนั่นเองเนาะทุกคน ต้องได้เฮ็ดบุญข้าวต้มนั่นเองเนาะทุกคน มื้อนี้น้องตุกกะมาเบิ่งคนงานเนาะทุกคนเนาะ มาเบิ่งคนงานที่มาฮับจ้างเซอหญ้าหื้อน้องตุกนั่นเอง ถ้าว่าน้องตุกเฮ็ดได้หั้นนะ แบบบ่ได้ติดโควิดมาก่อนหั้นนะ น้องตุกอาจจะมาเฮ็ดเองเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเฮาบ่สามารถเฮ็ดได้ ย้อนว่าเฮายังอ่อนเพลียอยู่ แล้วก็ยังรู้สึกแบบอิดเมื่อยอยู่หั้นนะทุกคน ก็เลยได้จ้างเขาเนาะทุกคนเนาะ ได้จ้างคนมาเฮ็ดหื้อเนาะทุกคน ได้คนมาเซอหญ้าหื้อ คือปีกายน้องตุกเซอเองนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ คือปีนี้ถางอีกบ่อนเมอ เพื่อเฮ็ดคางงัว หรือว่าเฮ็ดอันไฮ่ปลูกหญ้าหื้องัวกินเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเขตบ้านน้องตุกจะดินหรือว่าป่าจะมีเจ้าเนาะทุกคนเนาะ ถ้าบ่อนที่บ่มีเจ้าเพิ่นจะ มันเข้ายากหั้นนะทุกคน เฮาก็เลยได้ผันเปลี่ยนจากการเลี้ยงสัตว์แบบปล่อยไว้ชะชายตามธรรมชาติทั่วไปแล้ว บัดนี้เฮาก็เลยจะมาเฮ็ดคางงัว เฮ็ดคางงัว ปลูกหญ้าไว้หื้องัวกินในช่วงที่เพิ่นเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา เพิ่นจะฮั้วลัดหมดเนาะทุกคนเนาะ ฮั้วลัดหมดละ จะเฮ็ดหื้องัวควาย งัวหรือว่าควายหั้นเนาะทุกคนเนาะ อันโตควายหั้นนะ มันบ่มีบ่อนอยู่ บ่อนอยู่นั่นเองเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าไฮ่นาฮั้วสวนเขาฮั้วลัดเบิดเลยเนาะทุกคนเนาะ อีกอย่างมันอยู่ในเมืองเนาะ <laughs> อยู่ในเมืองก็ว่าได้ แต่มันจะออกธีมบ้านนอก <laughs> กะเลยต้องได้เฮ็ดไฮ่หญ้า ปลูกหญ้าหื้องัวนั่นเองเนาะทุกคน เฮ็ดเป็นคางงัวเนาะ คือมื้อนี้น้องตุก ถ้าธรรมดา ถ้าเป็นอันแบบสุขภาพดีแด่หน่อยนึง หรือเมื่อก่อน ว่าเมื่อก่อนก็ว่าได้เนาะ คือปีกายคือน้องตุกจะเซอเองเนาะ คือปีนี้น้องตุกบ่สามารถเฮ็ดได้ คือน้องตุกอ่อนเพลียจากโควิด แล้วก็แม่ก็อ่อนเพลียจากโควิด แล้วก็พ่อคือกันเนาะทุกคนเนาะ ต้องได้อดเฮ็ด ก็เลยว่าตัดสินใจกัน ลมกันว่าจ้างเอาเนาะทุกคน นี่ก็จ้างมา มื้อหนึ่ง 60,000 หรือว่ามื้อหนึ่ง 200 บาทนั่นเองเนาะทุกคน มื้อหนึ่ง 200 บาท 200 บาทเต็มๆ เนาะทุกคน เพราะว่า 60,000 กีบเด้ ถ้าแบบนั้นละ จ้างเอา ถ้าจ้างเอานี่ละ เป็นมื้อ คือมื้อหนึ่ง 60,000 กีบ ต้องได้เลี้ยงเขานั่นเองเนาะทุกคนเนาะ น้องตุ๊กก็เฮ็ดข้าว เฮ็ดของกินมาสู่เขาเจ้า สู่เขาเจ้าละ สู่เขาเจ้าแล้วเบิ่งเขาเจ้าพร้อมว่าเขาเจ้าเซอต้องการอันเดอ แบบเอาน้ำเอาข้าวมาให้เขาเจ้ากินเนาะทุกคนเนาะ ต้องได้มาเบิ่งเนาะ ว่าเขาเฮ็ดดีบ่ หรือว่าเฮ็ดฮ้ายบ่เนาะ เฮาต้องได้เบิ่งละ เฮาก็เลยสิเบิ่งเขาเจ้าเซอหญ้านี่เนาะ ว่าแก่นหญ้าเฮาสิพอบ่ อันเดอเนาะ เฮาต้องเบิ่งกำรวม แต่ว่าเรื่องเฮอน้องตุ๊กขึ้นไปเฮ็ดนำ น้องตุ๊กยังเฮ็ดบ่ได้เนาะ เพราะว่ายังผิดจากโควิดนั่นเองเนาะทุกคน คือขึ้นภูหน่อยนึงก็เมื่อยนะ หลังจากที่ตัวเองเป็นคนที่เมื่อยอยู่แล้ว เป็นคนที่หายใจยาก เดี๋ยวนี้ก็ยังหายใจยากอยู่ ยังบ่หายหั้นนะทุกคน แต่ก็พยายามอัดคลิปมาให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ นี่มื้อนี้น้องตุ๊กกะเกียมเครื่องมาสาหลายเลยเนาะ มีน้ำมีข้าว แล้วก็เดี๋ยวเฮาสิเอาแก่นหญ้าขึ้นไปเนาะ ขึ้นไปเทิงก่อนเนาะทุกคนเนาะ ทุกคน นี่ดอกแก่นหญ้า หรือว่าเม็ดหญ้าเนาะ ที่เฮาจะปลูก เดี๋ยวน้องตุ๊กก็ขึ้นเอาไปให้เขาเจ้าก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวพี่น้อง ขึ้นมากระเทิงมีแล้วเนาะทุกคน นี่งามบ่ ขึ้นมาไฮ่เทิงพี่แล้วเนาะ เอาเบิ่งเขาเซอหญ้า พกอันนี้มาด้วย ไม่ได้ชาร์จโทรศัพท์มือถือ ตัวนี้เป็นโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์สำหรับแบตเตอรี่เนาะ เก็บไฟ เก็บไฟไปด้วย นี่ ยังเยอะอยู่นะทุกคน เพราะว่าหากะเซอทางฟากนั่น ยังฟากนี่เนาะ ยังฟากนี่ไปเทิงพู้น เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งเนาะ ขี่รถไปเอาอีก ว้าว วิวสวยนะเนี่ย ว้าว โอ้ ทุกคน วิวงาม ช่วงนี้มีดอกมะเกาหลายๆ นี่ไง ขาวจนพูน คือคนงานที่มาเสิร์หญ้าให้น้องตุ๊กคือเป็นเผ่าม้งนะทุกคน อันนี้คือป่าหน่อเลยแหละเนี่ยทุกคน ขึ้นมานี่คือป่าหน่อเลย ป่าหน่อหวานเลย เพราะว่าเฮาบ่มีพื้นที่นั่นเองเนาะทุกคน พื้นที่ฮาบเพียงคือน้อย น้อย แล้วเฮาก็ต้องได้ถางป่า เพื่อเฮ็ดการเกษตร หรือว่าเพื่อเฮ็ดไฮ่ไว้ ปลูกหญ้าไว้หื้องัวหื้อควายแบบนี้ละเนาะทุกคน แต่ว่าอันดินส่วนที่เฮาเฮ็ดไฮ่นี่คือเป็นดินของเฮาแล้วนั่นเอง มีหน่อบ่วะ เดี๋ยวเฮาลองเข้าเบิ่งเนาะ มีหน่อไหมเอ่ย ป่าหน่อเด้นี่ ป่าหน่อล้วนๆ แต่ว่าจะมีหน่อไหมเอ่ย ป่าหน่อเลยนี่ทุกคน <sighs> ร้อนมาก น้องตุ๊กขึ้นมานี่ น้องตุ๊กก็เหนื่อยแฮงเนาะทุกคน บ่ฮู้เป็นเด้อ เป็นย้อนเฮาติดโควิดบ่จัก เพราะว่ามื้อก่อนบ่ได้เหนื่อยปานนี้เด้ เดี๋ยวนี้คือเหนื่อย บ่เห็นหน่อเลยสักดวง น้องตุ๊กเข้ามานี่ อันนี้คือหน่อน้อย ป่าหน่อน้อย สังเกตเบิ่งกอมันก็ได้เนาะ ไปต่อจ้ะ ออกไปแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาไปทางเหนือพู้น นี่ทุกคนเห็นหน่อละ เห็นหน่อเดียวนี้นะ หน่อเผอหน่อมันแท้ๆ ล่ะทุกคน ທຸກຄົນ ມື້ວານທີ່ອີ່ພໍ່ໄຖນາ ໄຖໄດ້ເທື່ອດຽວຫັ້ນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອີ່ພໍ່ວ່າມັນໄຖຍາກແຮງ ຕ້ອງໄດ້ເອົານ້ຳໃສ່ກ່ອນແລ້ວຈຶ່ງໄຖເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຮີ້ຍ ເໜື່ອຍ. ດຽວນີ້ກໍດູຄົນໃສ່ຫຍ້າໄປຄ່ະ. ບໍ່ໄດ້ເອົາສຽມມາເນາະ ເອົາສຽມມາຊິເຊີສວຍ ຈຶ່ງແລ້ວໄວ. ວ້າຍ ທຸກຄົນ ດຽວນີ້ກໍຂຶ້ນມາເຊີຫຍ້ານຳອ້າຍນ້ອງແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເພື່ອຢາກໃຫ້ແລ້ວໄວ ເຮົາກໍຕ້ອງມາເຊີຊ່ວຍກັນໃຫ້ມັນແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ຕ້ອງເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວມື້ນີ້ນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຮີ້ຍ ນີ້ຈ້າ ຄືຟາກນີ້ເຮົາເຊີໝົດແລ້ວ ຍັງຟາກນີ້ເນາະ ຟາກກໍໄມ້ເຍີມາທາງນີ້ເນາະ. ເຮົາຕ້ອງເຊີໃຫ້ມັນແລ້ວມື້ນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ນ້ອງຕຸກກໍຂຶ້ນມາເຊີນຳກັນເດ້ນີ້. ນີ້ ອັນນີ້ຄືແກ່ນຫຍ້າ. ວິວຢູ່ນີ້ໂຄດສູງເລີຍທຸກຄົນ ສູງມາກ ຄືກິ້ງລົງໄປມີສິດຕາຍໄດ້ເລີຍ <laughs> ຄວາມສູງ. ເຮີ້ຍ ເໜື່ອຍມາກ. ສຽງນົກກໍຮ້ອງດີດີ ສຽງນົກກໍຮ້ອງດີດີ ທຸກຄົນ ສາກໂທລະສັບມາແຕ່ສວຍ ບໍ່ຂຶ້ນເລີຍຈັກຂີດດຽວ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ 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 ອັນນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ການເດ້. ເຮີ້ຍ ຄລິບນີ້ຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່ານ້ອງຕຸກຫັ້ນແບັດໂທລະສັບຊິເບິດແລ້ວ. ຝາກທຸກຄົນໄປກົດໄລ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ໃຫ້ນ້ອງຕຸກແດ່ເດີ. ດຽວນ້ອງຕຸກຊິເຮັດວຽກຕໍ່ກ່ອນເດີທຸກຄົນເນາະ ເຮັດວຽກຕໍ່ ເຊີແກ່ນຫຍ້າຕໍ່ ເພື່ອມື້ອື່ນເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ມາເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກໍເກີດສົງການແລ້ວ ເຮົາຕ້ອງເລັ່ງເຮັດວຽກໃຫ້ແລ້ວຈ້າ ເພື່ອຫຼັງສົງການມາເຮົາຈະໄດ້ເຮັດໜ້ອຍລົງເນາະ ບໍ່ແມ່ນວ່າບໍ່ເຮັດໃດ ເຮັດໜ້ອຍລົງ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍ <coughs> ສູ້ໆຈ້າ ຝາກທຸກຄົນໄປກົດຕິດຕາມ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ແລ້ວກໍຝາກເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ນ້ອງຕຸກແດ່ເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງຕຸກເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປ.